ขอเนี่ยนะขอจากหลวงปู่เนี่ยนะขอจากจากกรพพัดเนี่ยเรื่อนเดียวที่ท่านต้องการคือท่านให้สวดมนต์<อ>ไม่ไม่ต้องไปคืนอะไรหรอกสวดมนต์ให้ท่านอธิษฐานสวดสักวันละร้อยจบหรือวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วก็แล้วแต่เริ่มเริ่มจากนิดนิดไปก่อนถูก พอท่านอยากให้เราเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองรเรามีประโยชน์กับตัวเองในข้างหน้ามันก็มีประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะ่ะเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เราไปนะั่นก็มีประโยชน์นั่นแหละเมื่อก่อนหนูเข้าใจผิดค่ะหนูอธิษฐานสวดพันจบหลวงตาวันละพันจบพันจบไม่ต้องทำอะไรนะมัวจะนับอยู่นั่นไนงะยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนึงนะ ไม่ต้องนอนหรอกทำได้เจ็ดวันเลิกเลยค่ะการสวดมนต์คือทำยังไงให้มันเพลินจะไปช้าเร็วๆร็วว่าอยู่ที่จังหวะเราเนี่ยสวดวันนี้เพลินแน่ยเพลินค่ะทุกคนสว่างมากเลยสาธุถ้าครฉ<อ>ลนนกับทุกคนเลยนะคะถ้าใครฉลาดก็เอาตอนที่เพลินเนี่ยนะไปตามธุรกิจไปตามงานไปตามตัวเองที่ป่วยนะ มันไปบาดธาตุนะเพราะจิตเราควบุม,มันอยู่ธาตุเนี่ยเรานํามันจาัก,กรพพาดมาที่จิตเรามันก็ไปที่ธาตุหมดนะ่ะ hmm. คนที่ป่วยจริงๆเลยนะถ้าจ่ออยู่กับพุทธมนต์เนี่ยไม่กี่ปีก็หาย <Huh. S 2> อย่าไปทางโลกก็แล้วกันโดยเฉพาะขึ้นไม่ดีอ่ะพราะขึ้นไม่ดีเขามันก็ออกทั้งธาตุอย่างหุดหิดเนี่ยมันไปหมดเลยโรบอย่างเงี้ย ที่ที่นี่ก็มีตัวอย่างของคนที่หายมาแล้วค่ะหลวงตาจดจออยู่กับการสวดค่ะไปปฏิบัติที่ถ้าหายนะค่ะอุ้ยคนที่ไปที่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยขนาดเดินเดินมันก็ยวไหวสามปีนะเดินปอเลยบา <c oughs> งคนป่วยมาพอดีขึ้นแล้วหายไปเยอะเลยไม่มาเลยครบหายแล้วเนี่ย <c oughs> เอาจริงๆใหม่ๆก็โอ้ยช่วยหน่อยเพราะถ้ามันต้องเดินไฮะคุณต้องเดินเหมือนเนื้อออกอะไราใช่ไหมออกกระมังขาเดินใหม่ๆก็ค่อยเกาะราวเวลาเดินเดินลงเดินไปสวนนี้สวนแล้วมันไม่มีขึ้นทางโลกเลยมันไม่มีเลยมีจะขึ้นพุทธมล่ะจิตก็อยู่พุทธมลได้เสียงสวดมน์มันก็มันไม่ไปทางโลกอ่ะ ทีนี้มันก็ปรับทา่าปรับท่าตัวเองไม่ไม่นานก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นโอ้คนไม่ทิ้งที่ท่ามเยอะขนาดทิ้งใหม่ๆเนเดินมันก็จะไหวเดี๋ยวนี้ยังเดินไปไหนได้เลยคือชะลอความตายวะหลวงตาคะแสดงว่าส่วนสําคัญก็คือการที่เราไม่เอาขึ้นทางโลกเข้ามาเติม,มให้ตัวอเองเพราะคือมไม่ดีอ่ะมันเป็นอันตรายนะอันตรายต่อเรา เราไปด่าเขาเนี่ยอันตรายต่อเรานะไม่ใช่เขาเจ็บนะ<ร>ถ้าเ,เขาไม่รับอ่ะสองเท่าอีกถ้าเขารับก็เ,เท่าหนึ่งถ้าเขาไม่รับก็กลับมาที่เราตายกูตายแน่นอนคำถามนะคะหลวงตาคะการสร้างบารมีคะ่ะยิ่งเร่งสร้างยิ่งเหนื่อยอ่ะจะสร้างบารมียังไงให้ให้ฉลาดสร้างคะหลวงตาโ กรรมฐานในสารหลวงพ่อเนี่ยฝึกมันต้องฉลาดมันต้องเข้าใจเรื่องบุญกับบาปเราใจไหมการสร้างบาร,รมีคือสร้างบุญไม่ใช่ไต้องทําอะไรอะ่ะนั่งสร้างบุญตลอดเนี่ยเห็นกครมากษสาทูด้วยนะจ๊ะสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกทางบารมีไว้ดีไปเรื่อยเนี่ยแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเลยอันดับแรกเลยมีฐานแล้วเนี่ย บันทึกบุญงนะบันทึกบุญคือบันทึกอารมณ์ที่ดีไงก็กินนอนสวดมนต์ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ําก็สวดไปพนานาไปิจารณาไปแผ่เมตตาไปโอ้สักไม่นานเนี่ยก็จะรู้ละรู้คระเออลองคิดดูว่าอารมณ์เสียเนี่ยใครคุยกันเรื่องเสียเรื่องอันเนี้ยมันจะรับไหม ไม่รับมันไม่รับเพราะมันเพล่อยู่กับบุญไงเออแผลให้ใย,ยนี่มาอกลับไป <c oughs> ได้ข่าวว่ามาวัดนี้มาสาขาเนี่ยสำเร็จทุกเรื่องเลยทุกปานเนี้ยเขาก็มาอีกอ้าวพี่ีก็นั่งเอาโต๊ะมานั่งเนี้ยใครมาขอก็งกูอขอให้เขาสําเร็จนะค่<ม>ะให้เสียชื่อหนูนะหนูสายพิสานอ้าอา ก็มาทึกบุญนะอย่าลมเสียนะยิ้มใครมาก็ยิ้มข,มมขอให้สมเด็จนะจ๊ะ <c oughs> ขึ้นของบุญกัลบมาแต่เราเพราะขึ้นของความดีมันง่ายๆสาสตรหลงพ่อเนี่ยเวลามันไม่สังเกตวลาคนไปดิทินของตาขอบรารมีหน่อยเดีย๋ยผมกำลังไปโน่นไปนี่ของตาวะโอเคไปห,หาหลวงปู่เลยจุดเทียนแล้วก็มองหน้ามองภาพท่านใช้ความรู้สึกเอา มาที่นี่ต้องสำเร็จทุกเรื่องใครมาก็มาหาหลวงปู่เลยค่ะให้สำเร็จทุกเรื่องให้สำเร็จทุกเรื่องทางโ<า>นะลกและทางธรรมอย่าไปขอมากนะบอกเขาดูกำลังตัวเองเลยนะไ <c oughs> ม่ยังมาสอบไม่ชี้ยี่สิบล้านไม่ชี้โอ้โหดูกำลังตัวเองเออยี่สิบล้านเนี่ยเรามีนะขอได้อยู่ <c oughs> เราเคยมีเนี่ยขอได้ แต่เราไม่เคยเนี่ยเอาสักเอาสักหมื่นก่อนร้ก่อนหรือพันหนึ่งไล่ขึ้นไปเรื่อยๆดูว่ามีตัวเองเนี่ยจะเกิดมาเนี่ยมันเป็นยังไงเข้าใจไหมดูดูรู้คนนอ่ะไย่รู้จักตัวเองมันขอเกินไปมันไม่ได้หรอกฮะอย่างไงก็ไม่ได้สมัยอายุทยานุ่นหลวงพ่อจงอ่ะ ลงตาเล่าให้ฟังบ่อยนะเรื่องเนี้คนมาขอหวยคนจนแถวนั้นน่ะรู้จักท่านน่ะไม่ต้อว่าแกไม่ค่อยจะอยู่คนเดียวไม่มีลูกมีหลายมีอะไรแต่เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวไงก็ใส่บ่ายหลวงพ่อประจํานั่นแหละตอนนี้วันนั้นมีอะไรไม่รู้เป็นนี่เป็นอะไรเขาน่ะมาขอท่านไงท่านก็ให้นะจดให้ไป พอพายเรือไปแล้วเนี่ยถ้ามาน,นึกได้บอกโอ้ยายนี่ไม่ได้นะถ้าซื้อเกินเนี่ยไม่ถูกนะต้องพายเรือก็ไปบอกแกบอกให้ซื้อเกินห้าบาทนะถ้าเกินห้าบาทมันไม่ได้ไงก็ะพอมานะมันตามไม่นหมนเนี่ยผมให้แล้วผมด้วยความโลภไงเข้าใจไหมผูก็ทุ่มเต็มที่เลยนะโอ้ ท่านจำเป็นอประมาณนั้นอะก็ดูดูกำลังตัวเองก่อนกน็นแล้วกันแล้วหลงตาลิมิตหลงตาในแค่ไหนคะตอนแรกก็หลักพันนะทุกนี่ <c oughs> ตอนอยู่ที่ชทำนะ <c oughs> หลักพันหลักหมื่นหลักแสนเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอ, <c oughs> อนนี้มันก็นหลักร้านอ่ะสูหลักร้านไม่ใช่เงินเรา มนันเงินทางสาขาได้มามันก็ไปมันไม่ได้เก็บหรอกหลวงพ่อทำานเองจะไปเก็บหน่อยไหม,มตายนะบอกเงินทับตายนะที่ได้ตายมาหลายยุคหลายสมัยแล้วค่ะจะไปเก็บอันตรายมาแล้วให้ปล่อยไจ้จริงจริงที่ที่ได้เพราะว่าเป็นเงินที่นำมาใช้ประโยชน์ส่วนรวมโอ้โห <ภ><ย>มนุษย์ไม่มีอะไรหร<ซ>อกสมองบมันมีอาหารมีที่อยู่อาศ<ภ>ัยเครื่องขึ้นห่งโะคำว่าพอเนี่ยมันก็ถ้าคนที่ฝึกกรรมฐานถ้าคนที่ฝึกเตรียมตัวเวียนว่าใจเกิดคือเข้าใจเรื่องนกรกสวรรค์เข้าใจเรื่องของกรรมอะไรพวกนี้ยเขาฝึกจริงๆเขาไม่สนใจเรื่องนี้หลครับถ้ามีเขาก็ก็ทําถ้าไม่มีเขาก็ฝึกดีกว่าขอให้มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องขึ้นหองงเพราะเรา ทำสสารที่ทั่วไปทั่วประเทศเนี่ยอาจจะต่างประเทศอาจจะเพิ่มขึ้นอยู่เราต้องการคนพวกนี้ฝึกให้จริงๆให้รู้จริงๆเนี่ยมันก็จะได้มีประโยชน์กับอนาคตเป็นผู้ที่กระจายพุทธศาสตร์กับกระจายศาสตร์ของหลวงปู่ไปได้ไกลความสำคัญของการเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้ว<ช>ได้เจอศ<ช>าสตร์ของหลวงปู่หลวงตา<ช>มันเป็นประโยชน์กับตัวเองมันเป็นประโยชน์กับวิญญาณเป็นประโยชน์กับมนุษย์ไปไหนก็เป็นประโยชน์ไงประมาณนั่นแหละไอ้เรื่องก่อสร้างพวกนี้มันมันถ้ามีก็ทํะมันจะเป็นเรื่องที่ตามมามันเป็นกระจายกระจายขึ้นพลังงานรูปล,ลูกลักจะสังเกตไหมหลวงตาสร้างรูปลัก,ลกไม่เนียนไม่เมีไม่จักระพัดกับหลวงปู่ ไม่จักรพรรดิกับหลวงปู่หรือไม่กับพวกเทว,วดาพวกพรหมพวกอะไรพวกนะี้มันเป็นกระจายพลังงานได้ดีนะเพราะว่าบารมีของหลวงปู่และกําลังของจักรพรรดิมีมันยังหมุนเวียนอยู่ไง<ม>เราสามารถจะอาชษฐานเอามาใช้ได้ไห <c oughs> เพราะฉะนั้นท่านไหนสังเกตนะวัดไหนที่ไม่เกิดหมายถึงเป็นพระอรหังงนต์หรือท่านไม่เกิดแล้วเนี่ย วัดนั้นก็จะค่อยๆล้างไปถ้าวัดไหนเป็นวัด,วดโพธิสัตว์หรือวัดผู้ที่ยังต้องเวียนว่าแต่เกิดข้างหน้าเนี่ยวัดนั้นก็จะคนจะเข้าไปเพราะอธิษฐานเราได้ขเข้าใจไหมอ,อธิษฐานเราได้ได้เพื่อเหตุอะไรถ้าเราเป็นผู้มีประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยนะได้ไปแล้วทําประโยชน์กับตัวเองประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ยเขาจะเป็นประโยชน์กับโพธิสัตว์ไหม เขาจะเป็นประโยชน์กับท่านเขาจะเป,เป็นสายใหญ่สายใหญ่ในการเวียนว่า,ายใจเกิดเราเกิดคนเดียวไม่ได้ถ้าเราอยากจะใหญ่นะเราก็ฝากชีวิตกับโพธิสัตว์ทุกองค์นะไม่ใช่องค์เดียวนะจะไปฝากไว้กับพุทธะนะคือถ้าไม่เกิดถ้าเราไม่เกิดนะโอเคนะเข้าไปสิงพุทโธไปเลยไม่จะไปเกิดถ้ายังเกิดอยู่ก็ต้องทำโมหรือสังโฆ พราะสังคาว่าสังเนี่ยก็คือมนุษย์ทุกคนบางคนก็นราชนะเป็นหน่อพุทธภูมิคือระพุทธเจ้าปเจกภูมิาัสภูมิหรือสาวกภูมิไงแต่พุทธะกาาับพระหันที่ท่านผ่านไปแล้วสี่องค์ทั้งหมด,ดท่านไม่มีแล้ว<ม>ท่านเป็นปัจจุบันกรรม<อ>ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเป็นปัจจุบันคือเป็นแก้วไง<ม>ต้องเข้าใจนะฮะ ที่รูปลักษ์ของพุทธะมีขึ้นของคนอธิษฐานได้คือครูบาอาจารย์หรือโพธิสัตท่านอธิษฐานบารมีท่านเข้าไปในรูปรักษณ์ของพุทธะที่เขาอธิษฐานได้นะโดยอาศัยเทพพรมธิษสานนห้เยพพรมแถวนั้นใครมากราบห้อธิษฐานขอให ได้ในสิ่งที่ตัวเองอธิษฐานประมาณนั้นนะไม่ใช่ลูกรักของพุทธะท่านได้นะแต่จกักรพรรดิไม่ใช่นะ <c oughs> ของท่านเองหลวงปูดูเนี่ยบารมีท่าน,นล้วนเลยนะแต่ถ้าเราฉลาดเราก็อธิษฐานตามท่านเลยตามกระแสท่านสององค์เลยคตามลงตาได้ไหมคะได้สามองอีกตามครูบาก็ได้ ภูบาศีวิชัยใช่ท่านเป็นบริศัทถ้าไปตามหลวงพ่อเกษมท่านไม่เกิดแล้ววัดท่านก็จะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆค่ะค่อยๆเงียบเข้าใจไหมค่ะแต่ถ้าเป็นวัดสแกนปูดูนะโอ้โหไป็นเขาเยอะมากค่ะไม่มีที่จะจะกราบเสาร์อาทิตย์เต็มเลยคือท่านอธิบายหนูตาฟังสมัยอยู่กับท่านนะ เองสังเกตในอนาคตนะว่าวัดเนี่ยวัดข้านนเนี่ยคนจะหูเข้าเข้าออกออกเข้ขขาใจมั้ยค่ะคำถามนะคะลวงตาคะคนอื่นเขาสวดปรับภพภูมิแต่หนูสวดปรับตัวเองปรับตัวเองก่อนได้หรือปรับภพภูมิก่อนได้ไงให้ ให้หนูเป็นที่รักถูกอธิษฐานให้ไปที่ไหนก็ให้วิญญาณบุญบรารมีที่กัาพเจ้าสร้างเนี่ยไปไหนก็มารับบุญได้ตลอด2-4ชั่วโมงรอดชีวิตกันแล้วกันค่ะไม่ไม่เคยเห็นวิญญาณปรับภพบภูมิได้ไหมคะทำไมจะปรับไม่ได้เออ หนูเห็นเขาสวดปรับภพภูมิปรับภพภูมิสมัยจ,จะไปปรับไปได้แค่สวดเองเขาก็นอมมากับเราแล้วถ้ามีภูมิเจ่านั้นภูมิภูมิทั้ง,ง,งหลายว่ะหมายถึงโรควิญญาณเป็นเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเรียกว่าภพภูมิภพภูมิก็ทั้งมีสเปรดสุรกายสัมวเวสีไปนลครับขึ้นไปจาตุม ลูกกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดา,ดวดากับเมืองนาะคเมืองขุดเมืองยักษ์กุมพันพวกนี้มันเป็นเมืองเมืองมันอยู่ในชั้นาตาตุงเราสวดเนี่ยถามว่าเขาไม่สวดกับเราไหมสวดพะเหตุไรเขาไม่มีรูปมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวินญ,ญาณมันมีอารมณ์เดียวอารมณ์เทวดาทีอา่อารมณ์สุขอารมณ์พวกอบายภูมิก็อารมณ์ทุกข์มันไม่มีธาตุให้เปลี่ยน อย่างมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนได้จะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ใช่ไหมเพราะมีรูปมีนามเขาไม่มีรูปไม่เป็นนามธรรมพอเราสวดเนี่ยเราอะไรมาบุญจักพรรดิลุดแล้วบุญตัวเองที่ทําไว้ในอดีตพร้อมมาเนี่ยมีบุญมากก็สว่างมากบุญน้อยก็สว่างน้อยเฉพาะบุญจักพรรดกับหลวงปู่ก็แย่แล้วล่ะเยอะ เขาไม่น้อมมาเอาบุญเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเขาต้องการชีวิตต้องการอายุเมื่อนเราตายไปเป็นเทวดาเนี่ยพอเป็นเทวดาปับ๊บความสว่างก็ค่อยลดลงเรื่อยๆบุญนะทีนี้ท่านก็ให้ดูว่าตอนเขาเป็นมนุษย์นะ่ะมันทำอะไรมันเป็นสายใหญ่จากมนุษย์ท่าเรียกว่าสายใหญ่แห่งกรรม ถ้ามันหมดแล้วเนี่ยมันก็เกิดมันเป็นลงมนุษย์อีกทีนึงถ้ามันมีกรรมไม่ดีมันก็ลงข้างล่างมันอยู่ที่ตอนที่มันไปมันไปอารมณ์ไหนมันมีสมบุญและบาปใช่ไหมล่ะพอมันออกจากล่างอารมณ์บาปมันก็ไปลงข้างล่างพอมันหมดข้างล่างมันก็ขึ้นเป็นมนุษย์แต่ไม่ได้เป็นมนุษย์เป็นเทวดาพอมีบุญพอหมดแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีนี่คือการเวียนว่ายแต่เกิดสังสารวัฏมันไม่มีที่สิ้นสุดท่านเรียกว่า ผู้ที่เกิดไปตามกรรมแต่เรามาฝึกเนี่ยเราเกิดไปตามใจเข้าใจไหมเราจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้เนี่ยคือฐานเขาเรียกว่ากรรมฐานให้จิตมีฐานแห่งความรู้ไงทีนี้มันจะไม่ขี้เกียจแล้วเพราะตายแน่นอนแล้วก็เกิดแน่นอนน่ะน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวน่ากลัวนะถึงกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายน่ะ เตรียมตัวไว้กันแล้วกันใชไน่ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วละ่ะยิ่งยุคปัจจุบนนันในโลกก็กำลังเปลี่ยนแปลงเขาจะเป็นเนี่ยหลวงตาพูดทุกวันเนี่ยจะเป็นห่างจากพระนะพระนี่สว่างนจะจ๊ะพระเนี่ยที่แจกไปเนี่ยเป็นลูกลักหลวงปูน่นะฮะง่าหลวงปูน่นะตัวเป็นหลวงปู่ทวด <c oughs> เราเอาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูมาอยู่ด้วยกันแต่ถ้าองเดียวกันนั่นแหละจะมาอยู่ด้วยกันง่ายสองพลังงาน อย่าไปชิ้งอย่าไปชอตมันจะมีภัยธรรมชาติมันจะมีโรคระบาดมนุษย์จะฆ่ากันมันจะมีอุบัติเหตุโอ้ตายเป็นหมู่หมู่ไปเรื่อยเรื่อยเนี่ยคนจะเยอะอย่าไปกแล้วกันโรคกเว้นวัด <c oughs> <c oughs> ยองวันพาเที่ยวสวนบอเยอะๆไม่เป็นไรถ้าไป <c oughs> ถ้าสวด จริงๆเนี่ยนึกถึงพระจริงๆเนะนะเวลากินเราก็สวดแล้วก็แผ่ไปเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าจะกินไม่กินจะไปไม่ไปมีความรู้สึกทุกคนนั่นแหละจะไปห่างจากพระจะไมห่างจากกรรมฐานดิ่เราจะได้เอาซมงที่เรามีในอดีตเนี่ยกลับคืนมาใช้ท่านเทว่าลางสังหรณ์หลวงปู่ท่านบอกมีทุกคนนั่นแหละไอ้ที่ไม่มีเพราะนอนนะจ๊ะตื่นแล้วนะจ๊ะห่วง ไปโน่นะไปทางโลกละทำไมเพราะตัวน,นั้โมโพุทธายะนึกถึงพระที่ใช่ไหมก่อนนอนก็นึกถึงพระทีนี้สายใย,ยจิตเรากับพระมันจะไปไหนล่ะมันก็อยู่ด้วยกันไงนไปไหนมาไหนเราไม่รู้อะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะท่านมีคลื่นของความรู้โลกกรรมอยู่แล้วอ,อธิบายอย่างนี้ไม่เข้าใจก็แย่แล้วล่ะปัญหาอย่างเดียวทน,น,นเอนหน่อยแค่นั้น ขี้เกียจก็ทำขยันก็ต้องทำนึกเอาไม่หน้าขี้เกียจนะนึกนะนึกถึงพระนึกถึงบทสวดนะนึกบ่อยๆมันก็เพลินเวลาใครคุยกันมันไม่ไม่อยากคุยหรอกเพราะมันเพลินนะนั่งเกอีก็ได้นอนก็ได้เป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองอย่าเลยว่าธาตุเราเนี่ยมันควบคุม้วยตัวเราคือจิตนะถ้าจิตมันแข็งธาตุมันก็แข็งน่ะ ลวงตาเจอคนที่เขามีความรู้พิเศษมนฤทธิ์นี่นะเขาไม่ป่วยนะเพราะเขาสร้างสับปะได้ปรับธาตุได้เขาไม่โรคเดียวคือตายแค่ันเองไม่ป่วยคือตายก็ยต,ายกตายอะ่ะ <c ười> คือมันต้องตายอะ่ะ <c ười> ถึงเวลาแต่ป่วยเขาไม่ป่วยเขารักษาด้วยจิตเขาเองตัวเขาเองเราก็เหมือนกันนั่นแหละท่านจึงบอกลวงตาว่าเองเป็นมนุษย์หรือเปล่า ถ้าเองเป็นมนุษย์เองก็ต้องฝึกใช่ไหมเองปราถนะเป็นอะไรก็ได้สักว่ามันไม่ใช่ของข้หรอกในโลกเนี่ยพระเจ้าท่านครเอาอะไรไปไม่ได้ถ้าเองปราถนาเป็นพระเจ้าเองตัลลุในอนาคตเองก็เอาอะไรไปไม่ได้เองเอาไปได้เความรู้สึกคือไม่เกิดพร้อมบริวารของเองนะัมันก็ทิ้นในโลกนะเพราะฉะนั้นในโลกมันไม่ใช่ของขครยอย่าไปตื่นเต้นมันจะยากดีมีจนอไงมอง,งกลาง เรามีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่อง่งห่มเรามีที่กินนอนสนมันก็เรียกมาฮนะก่อนเนี่ยสาขาลำปางเนะี่ยบ้านอแถวแถวนี้ก็มามาครับมากันหลายคนเลยหลายๆท่านมาสวดเป็นเดือนเลยนะคะหลวงตาพอไม่ชีไม่อยู่ใช่ไหมไม่ชีนี่มีตำแหน่งหลายตำแหน่ง ลวงปู่อยู่อ๋อลวงปู่อยู่ <c oughs> มาได้เลยเขามีคนดูแลเขามีคนดูแลใช่ไหม <c oughs> มีค่ะ <c oughs> มีแม่ชีนี่ดูแลอยู่นะใช่ข้างหลังมียายายมียายายอยู่สวดนมนต์ค <c oughs> ่ะมาไดเอ่าหลายๆคนค่ะมาสวดเป็นเดือนเลยค่ะหลวงตาแต่ยังไม่เคยสัมผัสอะไรแต่มาวันนี้ค่ะเขามีความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงขนลุกถึงร้องไห้อ้าว มันต้องมีเหตุเยอยู่ๆขนลุกอยู่ๆก็ดร้องไห้ไม่ได้จับไม่ได้จับความรา้อนหรือไม่ได้จับน้าแข็งแล้วขนลุกเนี่ยมันต้องมีเหตุจิตมันต้องสัมผัสขึ้นอะไรสักอย่างแต่เราไม่รู้ว่าขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเราฝึกไปนานานๆก็จะรู้เขาคิดไปคิดมายิ่งนึกถึงญาติาที่เสียชีวิตไปก็ยิ่งร้องไห้ใหญ่เลยค่ะใช่อันนั้นแสดงว่า แวบแรกที่เขาคิดคือเขาคิดถูกแล้วว่าเป็นญ<อ>าติเขาอย่าลืมว่าเราเนี่ยอยู่ปัจจุบันเนี่ยฝึกปัจจุบันนะในอย่างในน้อยเราเป็นประโยชน์กับโตเองเป็นประโยชน์กับญาติในอดีตญาติในอดีตเราเยอะนะ,ะพบนี้เท่าไหร่พบที่แล้วเท่าไหร่หรก่อนก่นอนโน่นเท่าไหร่บางวิญญาณมันตกค้างในในในขึ้นที่ลําบากขึ้นที่เป็นทุกข์เข้าใจไหมเวลา เรามีทุกข์คิดถึงใครคิดถึงญาติคือถึงญาติถูกเพราะนั้นบางคนสวนดอยู่ดีๆหน้าใครโผล่มาไม่รู้ถามหลวงตาบอกมันโผล่มาได้ยังไงหลวงตาไม่ได้คิดถึงเลยก็นั่นนาญาติญาติเราเออญาติค<อ>่ะเขามีความทุกข์เขามามขอดีค่ะ<อ>ทําไมไม่แผ่ล่ะบางทีมีความรู้สึกขนลุกมแผ่ไปดิมันจะเป็นอะไรก็แผ่ไปมาบุญกับชั้นตลอดชีวิตนะจาะ แสดงว่าขึ้นมาจากข้างล่างไม่ก็ลงลงไม่รู้ไม่ก็ตายเป็นโรคของวิญญาณตอนเป็นมนุษย์จํจำไม่ได้จําญาติตัวเองไม่ได้เพราะมัวจะมืเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวจักรกกิจเวลาตายเร้วเราใครจะใครจะช่วยเราได้ยาติเป็นประโยชน์นะเนี่ยสวดมนต์เนี่ยจริงหลวงตาจึงสวดมาตั้งแต่นู้นอ่ะค่อยๆสวดไปท่านบอก เองไม่ต้องรีบไหนๆตายอยู่แล้วไม่ต้องรีบแต่ห้ามหยุดห้ามหยุดไปไหนก็สวดไปไหนก็แผ่ไปไหนก็พิจารณาอยู่เงี้ยไปไหนยืนเดินนัง่งนอนดินข้าวอาบอาไปไหนลงรถล,ลงรถทำหมดอะเนี่ยค่ะไปตลอดแล้วก็ใช้ GPS ด้วยหลวงตาโอ้โหไม่ตใช้ของรู้สึกแล้ว ทำ,ทำไม GPS มันชอบพาเราไปวัดล้างพาไปสูตรสารอย่างเงี้ย<อ>ค่ะไม่รู้อะไรสมัยก่อน <c oughs> ก็เป็นยังเองนั่นแหละสมัยที่ออกจากถ้าดียนะมีคนสัมผัสที่ได้อะบอกโอู oh, ้ลูกตาโน่นหักมือเรียกโน่นอ่ะอยู่ไกลโน่น <c oughs> บางทีคนขับบอกให้ไปทางนี้มันดันไปทางโน้น <c oughs> พอไปเสร็จเอ้าเจออีกแล้วประมาณนี้แหละมันสนุกดีนะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญไม่มีอะไม่บังเอิญมันสนุกอนะตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนแนละ้วนอนนอน,นอนในรถหลวนะงตาคะถ้าอย่างนั้นแล้วอะเราจะอธิษฐานยังไงคะพอเราสตาร์ทรถปุ๊บรถคันนี้ล้อหม,มุนเมื่อไหร่หลวงปู่แผ่มานะั้นบางทีหนูหลับ <laughs> บางทีหนูเพลินไปก็แผ่นะ มีรูปกั้นอยู่แล้วเนี่ยกำหนดหลวงปู่นำหน้าไปก่อนเลยถูกแพ่ไปเลยค่ะ<อ>แล้วอย่าลืมนะขอ,ขอน้ำมันค่าน้ำมันลดตามไปด้วยอะไรประมาณ<อ>มัน่อยู่ที่ฉลาดเลยไม่ฉลาดหรอกอโอ้ยสมัยก่อนพวงเตาอ,อยากทำมีสตังที่ไหนหลวงตาเมื่อกี้เมื่อกี้หลวงตาพูดฉลาดอีกแล้วฉลาด ฉลาดฉลาดเลยเนี่ยค่ะอย่างไรหลวงตาเองคิดอะไรก็ได้อย่างนั้นอ่ะเรื่องของบุญเนี่ยเอ็งคิดจะสร้างเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนมาถวายอืสาธุค่ะเองคิดนะ่ใครเห็นใครรู้ผีถูกผีมาตั้งแต่จตุงยันพรมรู้นะผีเขารู้ความคิดเราเิงหลอกเขาไม่ได้หรอก หลอกคนนะหลอกได้หลอกผีแล้วหลอกไม่ได้ผีมันไม่มีรูปมันเป็นนามธรรมาเป็นความรู้สึกเดียวถ้าเขาอยู่กังวนยิ่งแล้วเลยเอารมณ์ไม่ดีเขาก็รู้อารมณ์ดีเขาก็รู้สแสดงว่าความสําคัญของการที่เราเรียนรู้การเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณที่เขามีกําลังผีทั้งหลายเข,ขาช่วยเราได้เพราะมันเป็นประโยชน์ปัจจุบันไปอนาคตเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนก็ตามไปกับพระตามวัดตามวา,ตาม,วาตามรูปรักไหนก็ตามอย่าลืมมาเจอรูปรักษ์พุทธธรรมสังฆะจะเป็นอะไรก็ตามอธิษฐานโมทนาบุญกับท่านเลยจะเป็นที่ไหนก็ตามถ้าเย็นถ้าเป็นถ้าไม่เกิดโมทนาสาธุด้วยนะครับด้วยนะคระ้ายังเกิดจะฝากชีวิตหนูไว้ผมด้วนะครับเปลี่ยนไหวใจเกิด ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเราทำคนเดียวไม่ได้คท่านก็ทำคนเดียวไม่ได้เหมือนกันโมทนช่วยเหลือเกื้อกูลกันไงมทนไปสวดมนต์ที่ไหนไปแพ่ที่ไหนเนี่ยอย่าลืมช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะออย่าลืมค่าน้ำมันรถอย่าลืมค่าอะไรพวกงกาแฟอะไรก็ว่าไปค่าอาหารอะไรประมาณเนี้ยถ้าคนที่ก็จะไปนู่นไปนี่นะไปบ่อยะ ก็ลองทําดูไงกระหลงตาทํามาแล้วไงตอนนี้ยังทําอยู่ไปมีคนถวายออกจากถ้ำสมัยก่อนไม่มีไม่มีน้ำหมดไม่มีไม่มีเงินเลยค่ะมีแต่รถนะไปยังไม่ถึงไหนก็มีมีคนถวายอยู่ <c oughs> อา้าวก็ถูกแล้วนะ <c oughs> เราแน่ใจในสิ่งที่เราฝึกนี่ไง เราฝึกแล้วเราแผ่แล้วสวดแล้วก็แผ่แผ่